7:12 นาทีฮะวันพฤหัสที่ 22 เมษายน 2564 อีกไม่กี่นาทีฮะหลวงตาบุญชื่นปัญญาวุโธก็จะเริ่มออกเดินธุดงค์จากวัดสว่าง อิน จำไม่ได้แล้วอินแปง <laughs> วัดสว่างอินแปงแหมเกือบไม่รอดนะฮะแหมจำได้ลองดูว่าคนข้างๆฟังเราอยู่หรือเปล่าไงว่าจะทักท้วงเราไหม ก็อีกไม่กี่นาทีนะฮะ นี่แหละฮะคุณแม่คุณป้านี่โอ้โหมานั่งรอกันถึงโอ้โหนี่นั่งรอกันข้างในเลยนะฮะท่านผู้ชมฮะ เอ้าเดี๋ยวผมขึ้นไม่ได้แล้วปูผ้ากันไว้แล้วเดี๋ยวรอข้างล่างแล้วกัน นี่ฮะนี่ท่านนายอำเภอวังสะพุงนะไม่มาก็ส่งคุณนายมานะฮะสวัสดีนะครับ ฝากสวัสดีท่านนายอำเภอด้วยนะฮะ บอกขอโอเลี้ยงถุงหนึ่งนะครับ <laughs> โอ้ท่านนายอำเภอนี่ก็ สายบุญจริงๆนะไปทำบุญนี่กับหลวงตาบุญชื่นเนี่ยเห็นกัน 2-3 รอบแล้วนะผมเนี่ยเห็นจนจำหน้าได้แล้วกลางคืนเนี่ยโอ้โห ต้องบอกว่าแล้วผู้ใหญ่บ้านกำนันนะฮะฝ่ายปกครองที่นี่เนี่ยเข้มแข็งมากๆอสมนะครับ นี่ฮะนั่งวนกันนี่ฮะขดเป็นหางงูเลยนะฮะตอนนี้ โอ้โหเพราะว่าสถานที่ไม่มีนะครับก็ต้องวนกันแบบนี้แล้วฝั่งตรงข้ามของวัดเมื่อสักครู่นี้เดินไปดูมา โอ้โหนั่งกันเต็มถนนเลยนะนั่งตากแดดรับวิตามินดีกันทุกคน ตากแดดฆ่าโควิดนะฮะ รับวิตามินดี ก็มีเจ้าหน้าที่หน่วยกู้ภัยนะครับมาอำนวยความสะดวกกันไม่จะเป็นหน่วยกู้ภัยของมูลนิธิสว่างคีรีธรรมจังหวัดเลย กู้ชีพกู้ภัยจังหวัดเลยนะครับแล้วก็มี กู้ภัยตำรวจทางหลวงจังหวัดเลย แหมมาอำนวยความสะดวกฮะมาช่วยกันฮะสวัสดีครับอาจารย์กายครับสวัสดีครับนะครับ
สวัสดีแฟนเพจครับผม
ครับผมนี่ฮะหน้าตาแบบนี้นะครับอาจารย์กายสะพายย่ามเยอะๆหน่อยแล้วก็มีโทรโข่งด้วยตัวหนึ่งเดี๋ยวก็จะไปโฆษณากันว่า อย่านำปัจจัยมาถวายนะฮะแล้วก็อย่านำผ้าเสื้อตาสัญลักษณ์ต่างๆเนี่ย อาจารย์กายก็จะเป็นคนพูดนะครับ อ่ะขณะนี้เนี่ยหลวงตาบุญชื่นท่าน ออกจาริกธุดงค์แล้วครับอ้าวโหสวัสดีฮะพ่อกำนันฮะนี่
น้ำแข็งมาให้แล้ว
ครับเท่าไหร่ฮะลูก
ไม่เป็นไร
ไม่เป็นไรโอ้โหนี่น้ำจิตน้ำใจผมไม่ต้องฟักแล้ววันนี้ขอบพระคุณมากครับพ่อกำนัน แถวเดียวครับแถวเดียวครับ แถวริมนู้นครับแถวริมนู้น ไปต่อข้างหน้าแม่ต่อข้างหน้า เนี่ยแถวนี้ไปต่อข้างหน้าเลยจ้ะ เดี๋ยวไปเหยียบผ้าเขา ระวังไปเหยียบผ้าเขาแม่ไหวเฉยๆก็ได้ไม่เป็นไรเดี๋ยวไปต่อแถวเอา <coughs> ระวังชนครับแม่ถอยมาถอยมา ไหว้ได้ไหว้ขอพรได้อ่ะ นี่ฮะ โอ้นำดอกไม้มาถวายกันด้วยนะฮะน้ำนมขนมยามีพร้อมเลยโอ้นี่ แม่หวัดดีฮะตามกันมานะแม่เลี้ยงจากวังสะพุงโอ้โห เนี่ยทำมาหงอาหารไปตั้งโรงทานนะฮะมาทำบุญกันทุกวัน และใครที่อยู่ในเส้นทางวันนี้นี่ต้องบอกว่าอย่านำปัจจัยมาถวายให้ท่านนะครับ อย่านำโฉนดที่ดินลอตเตอรี่นะครับ แล้วก็เงินทองต่างๆเนี่ยนะฮะอย่านำมาถวายท่านนะครับ ท่านก็ดูนะครับเพราะว่าท่านเคยมาที่นี่แล้วท่านก็ดูศาลาเก่าที่ท่านเคยมานะครับ เสื้อตาสัญลักษณ์นะครับ เสื้อลายธงชาติ เสื้อพระราชทานนะครับอย่านำมาให้ท่านเหยียบกระเป๋าเงินกระเป๋าถือต่างๆนะครับ อย่าจับสบงจีวรนะฮะหรือว่าอย่าล้างเท้าท่านอย่าจับเท้าท่านไม่ต้องกราบท่านนะฮะเดี๋ยวหัวก็จะมาชน ก็ต้องขอความอนุเคราะห์ทุกท่านนะฮะช่วยกันประชาสัมพันธ์นะฮะไม่ว่าจะเป็นสื่อต่างๆนะครับ
มีแมสปิดไหมลูกมีแมสปิดไหม
อันหน้ากากอนามัยโอ้ไม่ได้เอาติดมาด้วย
เมื่อเช้านี้มีลังหนึ่งขึ้นรถป่ะ
อยู่ที่
มีลังใหญ่
นี่เลยอยู่หมดเลย
โยมมาถวายกองใหญ่นะ
มีอะไรปรึกษาผมไหมนะ
ได้ครับ
ขาดเหลืออะไร
เพราะนั้นครับมีเด็กไหมเอาหน้ากากอนามัยให้หน่อยขึ้นไปบนศาลาตรงขวามือที่ตั้ง ยกมาทั้งกล่องนะครับมันมีกล่องมันเป็นลังหน้ากากอนามัยครับขอหน่อย
เอามาเป็นลังเลยเหรอ
เอามาทั้งลังเลยครับเดี๋ยวจะมาแจกตามทางนะครับ
คนนี้ครับคนนี้ครับ ที่ทั่วไทยนิว
โน่นตั้งดำเส้นอยู่ข้างหลัง
อันนี้ขาวดำ ขาวลำยองนะฮะอันนู้นตั้มดำซิ่งนะฮะอันนี้ขาวลำยอง <laughs> เขาถามหาเสร็จปุ๊บหยิบมีดมาแทงชวบเลยเป็นไงฮะหมอ
ไม่ไหวแล้ว
ไม่กล้าพูดเล่นนะฮะหยอกกัน คุณตั้มน้ำซิ่งเขาก็เป็นยูทูบเบอร์นะฮะ
ทั่วไทยนิวนี่
ที่ติดตาม
อารมณ์ดีจริงๆ
<laughs> หลวงตาบุญชื่นมาโอ้โหนานแล้วนะฮะบอกให้ ถ้าไม่ได้ตั้มดำซิ่งนี่จะไม่มีใครรู้เลยว่าหลวงตาบุญชื่นเนี่ยออกเดินธุดงค์ไปไหน นะครับหลายคนหลายท่านก็อาจจะไม่ทราบแต่ผมก็ทราบดี
ปิดจมูกหน่อยปิดจมูกหน่อย
แหมแล้วนี่วันนี้นี่โอ้โหลูกเล็กเด็กแดงนะฮะมานั่งกัน โอ้โหนี่ความศรัทธานี่ ไม่รู้ในอำเภอจ้างมาคนละ5,000หรือเปล่าไม่รู้โอ้โหมานั่งกันทั้งอำเภอเลยนะฮะ
ไม่ได้จ้างไม่ได้จ้าง
ไม่ได้จ้างนะฮะพ่อกำนันยืนยันนะนี่ความศรัทธามาเองนะ นายกไปเกณฑ์คนมาหรือเปล่าฮะ
นายกกำนันการันตีไม่
การันตีไม่ได้จ้างนะฮะ โอ้นี่ความศรัทธา นี่ถูกหวย100 ล้านจ้างคนทั้งอำเภอจังหวัดมาไม่ได้นะ เนาะจ้างมานั่งไม่ได้นะแบบนี้ โอ้เหลือเชื่อจริงฮะ และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆฮะอีกประมาณ 23.2 เมตรนะฮะก็จะถึงปากประตูวัดแล้วนะฮะ แหมเด็กน้อย สนุกสนานนะฮะ ยกสองมือเลยครับเอานี่มีหน้ากากอนามัยอีก2 อันแล้วฮะเดี๋ยวรบกวนพ่อกำนันช่วยถือเลยครับพ่อกำนันหน้ากากอนามัยแหมผมนี่ใหญ่กว่ากำนันนี่นะใช้กำนันได้ เหลือเชื่อ นี่ฮะพ่อกำนันหยิบมาแล้วพ่อกำนันเตรียมแจกนะฮะ พี่ผู้ใหญ่เจอใครไม่ใส่เด็กเด็กให้แจกเลยครับเอาใส่ให้เด็กด้วยครับพี่นี่ฮะ เป็นไงฮะ มาแล้วนี่นั่งกันนะฮะต้องบอกว่า นั่งกันล้อมถนนเลยโอ้โหคุณพี่เดี๋ยวนำน้ำผึ้งมาถวายด้วยโอ้ย ไปหามาจากไหนนี่สุดยอด เดี๋ยวท่านก็จะเอาไปแจกคนท้องนะฮะ
ค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับคุณพี่
ฝากช่องให้ด้วยนะ
ครับพี่เป็นอะไรยูทูบเบอร์
ค่ะ
ช่องอะไรจ๊ะ
แอมพารวย
แอมพารวย
แอม
แอมพารวยนะฮะช่องยูทูบเบอร์เนี่ยมาช่วยกันนำเสนอนี่ก็พี่กัปตันนะ กัปตันโจ้นะฮะโหนี่
ตันดังซิ่ง
เดี๋ยวขอเปิดทางให้เดินหน่อยครับ เปิดพับผ้าไว้นิดนึงพับไว้ครึ่งก็ได้แม่
ขึ้นเลยนะครับ
สาธุฮะ
ปิดจมูกด้วยนะครับปิดจมูกด้วย
หน้ากากอนามัยใส่กันไหมจ๊ะใส่แล้วเนาะ นี่ก็อยู่กันบริเวณปากประตูวัดแล้วนะฮะ เข้าถนนหมายเลข210แล้ว แม่ยกได้ยกเลยนะจ๊ะน้ำยกได้ยกเลยอ้าวนั่นแหละสองมือประเคน หนูหนูหนอหน่วยกู้ภัยก็มานั่งรอกันอยู่
ปิดแมสด้วย
ใส่หน้ากากด้วยลูกเอาเลย แม่แล้วบรรยากาศวันนี้นี่ท้องฟ้านี่ไม่มีเมฆเลยนะจะบอกให้ แม่เมฆไปไหนก็ไม่รู้วันนี้ นี่ฮะเดี๋ยวพ่อกำนันนี่วันนี้เดินบอกพ่อกำนันจะเดิน30 กิโล <laughs> กลับมาขาแข็งไปเลย
ไม่ก้มนะครับตัวตรงๆ
ไม่ต้องก้มหน้าค่ะมองหน้าหลวงตาไว้นะคะมองหน้าหลวง
และนี่คือภาพบรรยากาศสดๆผ่านทาง Facebook Live ของเพจทั่วไทยนิวนะฮะเรายังคงนำเสนอเรื่องราวความศรัทธาอย่างต่อเนื่องนะครับ และนี่ก็โอ้โหคณะศรัทธานี่ต้องบอกว่า มาเดินกันนะฮะ รถเข็นเอาขนมนมเอาน้ำผึ้งมาฮะคุณพี่มาเลยเอาเรียกเข็นไว้หน่อยพี่ เร็ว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 พี่เร็ว มาแล้วนี่ฮะเต็มรถแล้วฮะเดี๋ยวแจกคนท้อง นม นมขนม อ้าวยังไม่จบแค่นี้คนท้องเอานมไปอีกจ้าโอ้ เอาเดี๋ยวอย่าเพิ่งเอาขนมไปอีกอันหนึ่งพี่ตุยาครับขนมอีกอันนึงครับ แจกกันจะจะยิ่งกว่าบีดอีกหลวงตาใจดีนะฮะเห็นคนท้องไม่ได้ เมื่อคืนท่าน เทศท่านก็บอกอยู่แล้วนะฮะ วันนี้ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะน้องๆหน่วยกู้ภัยสว่าง คีรีธรรมจังหวัดเลยนะครับแล้วก็มีหน่วยกู้ภัยตำรวจทางหลวงด้วย นะครับมาอำนวยความสะดวกกันแต่เช้ามืดเลยนะฮะ ต้องบอกว่าเมื่อวานนี้ก็เหนื่อยกันทุกคนเลยฮะน้องๆกู้ภัย ระวังเงาเขานะฮะระวังเงานิดนึง ขอบคุณมากครับผมเดี๋ยวใส่เอาลังโฟมลงก่อน ขอบคุณมากเลยฮะขอบคุณมาก
ขอถวายหลวงตาด้วยได้ไหม
ก็ไปดักหน้า
อ๋อไปดักหน้านะ
ไปดักข้างหน้าไปขับรถไปเลย
เบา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 
ขับรถ
อ๋อได้
เคขับรถไปดักหน้าเลยไม่เป็นไรเดี๋ยวเราดักหน้าแล้วก็เอาลง
ได้โล่งนะ
กี่ใบเข่งกี่ใบ3 ใบขอบคุณมาก
ครับ
สวัสดีจ้ากลับแล้วเหรอจ๊ะครับอนุโมทนาด้วยพี่ รถมาไวๆหน่อย รถเข็นช้ารถก็ต้องนำหน่อย
เก็บผ้าเลยครับเก็บผ้าเลยครับ
ก็ต้องขอขอบคุณนะฮะทุกท่านนะครับที่ติดตามรับชมนะฮะ
หลานชายติดได้ให้ถูกต้องได้เอาติดจมูกด้วย ติดจมูกด้วยลูก สาธุค่ะ ค่ะ
ตรงนะครับไม่ต้องก้มไม่ต้องลงก่อนครับสาธุนะครับ
แล้วนี่นะฮะคนนี่นั่งรอกันนะฮะตลอดแถวเลย รถนี่จอดกันสองฝั่งถนนเลยนะฮะ
ตรงนะครับหลวงตาก็ไม่ลำบากเลย
น้องนะ
ท้องไหม
โอ้มีคนท้องด้วยอ้าวคนท้องอ้าวรถเข็นมาเร็วรถเข็น รถเข็นมาไวๆลูกรถเข็นมารถเข็นรถเข็น
ซ้อนเยอะ
รถเข็นเอาขนมนมมาเร็ว นมมาน้ำผึ้งมีไหมเร็ว น้ำผึ้ง1 ขวดจ้าอ้าวขนมมาเอานมมา พี่ตั้มช่วยหน่อยครับพี่ตั้มบาย มีขนมอีกฮะ อ้าวนี่อีกถุงหนึ่งพี่ตั้มไปอ้าวไปฮะ มาเจอคนท้องไม่ต้องห่วงขนกันไปเลย สาธุฮะ ฮะนั่นนี่คือภาพบรรยากาศนะท่านผู้ชมฮะ ก็มาสักครู่นี้ก็ครับผม ฝากคุณเคไปนะฮะคุณเคเนี่ยอยู่แถวนี้นะฮะก็ ให้คุณเคเนี่ยซื้อถังน้ำแข็งมาแล้วก็เข่งมาให้นะครับ คุณเคบอกว่าพี่บังครับผมไม่เอาตังค์ครับผมถวายเลยฮะมานี่ถวายหลวงปู่เลยฮะบอกเลยให้ไปดักข้างหน้าแล้วนะฮะ เอาถังน้ำแข็งมาขนาดเล็กมาใส่นะครับ1 ใบแล้วก็เข่งด้วยนะครับ อ๋อก็ต้องขอบคุณนะฮะเดี๋ยวเราจะเจอกันนะฮะภาพบรรยากาศ โอ้โหแล้ววันนี้นี่ นะครับแดดนี่มาแล้วนมมีไหมเนี่ยมีนมให้พ่อไหมพี่กู้ภัยขอนมให้ นมให้คุณพ่อหน่อยเนี่ยให้ทั้งถุงเลยพี่อ้าวนะให้ทั้งถุงเลยอ้าวพ่ออ้าวนม
สาธุครับ
หลวงปู่ไปทานฮะเป็นยา
ให้คุณตาทั้งหมดเลยนะพี่นะ
นั่นนะให้คุณตาเลยนั่นละฮะ
สาธุครับสาธุ
โอ้นี่ฮะ ขอบคุณน้องเคมากๆนะฮะ แค่
ถวายหมดเลยครับหลวงตาครับถวายหมดเลยครับ
ขอบคุณน้องเคมากๆเดี๋ยวใส่คันเหลืองหลวงปู่แทนอันเก่าอ้าวขอบคุณมากน้องเคนะ
สวัสดีครับ
อนุโมทนาบุญด้วย
ปลอดภัยครับผมปลอดภัยครับเดินทางปลอดภัยทุกคนครับพี่
แต่ร้ายกาจจริงๆนะไปซื้อมาไวจริงๆเขียนชื่อเสร็จเลยอ้าว
เนาะ
สุดยอดเดี๋ยว
เส้นหลังแล้วนะพี่นะ
เดี๋ยวแป๊บนึงเดี๋ยวต้องขึ้นคันอื่นเดี๋ยวฝากคันอื่นไว้ก่อน
ได้ครับได้ครับ ส่งเท่านี้พี่ส่งเท่านี้วังสูง
ได้ไหมมาถ้าเปลี่ยนตอนนี้ไม่ทันเลยด้วยเคมาดูเคมาดูมาดูเนี่ยมาดูเนี่ย
ครับ ได้หมดเลยครับ
เห็นไหมไม่ตอนนี้มันเคลียร์ไม่ได้เดี๋ยวต้องเคลียร์ตอนเที่ยง
อ๋อ ครับครับครับ
เดี๋ยวจะฝากคันไหนไว้ก่อนดี
นี่อันนี้ก็มีเนาะพี่บัง
เดี๋ยวเปลี่ยนเดี๋ยวเปลี่ยนตอนเที่ยงมัน
ครับครับครับ
เดี๋ยวใส่คัน ถ้าไปใส่รถเก๋งไม่ได้เดี๋ยวแป๊บนึง
ครับ
อ้าวเดี๋ยวผมคงหยุดไลฟ์สดเพียงเท่านี้ก่อนนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตบริหาร